ครับสวัสดีครับชาวคลิปเรียวทุกท่านครับขณะนี้ ท่านกำลัง ดูนะครับ ที่กำลังดูอยู่ขณะนี้ก็คือไม้พาเลทนะครับไม้พาเลทที่ ใช้สำหรับรองครับวัสดุก่อสร้างนะครับ แล้วก็ตอนนี้เป็นไม้พาเลทที่ไม่ได้ใช้แล้วครับ แต่ว่าก็มีนะครับไอเดียนะครับที่จะทำประโยชน์ให้นะครับวันนี้ผมก็จะนำ เสนอเกี่ยวกับการนำ ไม้พาเลทนะครับมาทำ ตะแคร่นะครับ แล้วก็สามารถทำเป็นกระท่อมหลังน้อยๆเลยนะครับผม มันจะเป็นไม้พาเลทนะครับ สี่ตัวนะครับผมต่อประกบกันนะครับผม แล้วก็ทำ ขานะครับตั้งขึ้นนะครับประมาณ60เซนติเมตรนะครับผม นะครับ เป็นไม้พาเลท ทั้งหมดเลยนะครับ จากนั้นเราก็ต่อเสา ไม้ไผ่ขึ้นนะครับ เป็นโครงสร้างนะครับเป็นเสาแล้วก็ทำ คาน แล้วก็มุงด้วย หญ้านะครับผมหญ้าคานะครับ ก็จะเป็นกระท่อม สามารถใช้ประโยชน์ได้เลยนะครับ จาก ไม้พาเลทนะครับ เป็นเพิงกระท่อม ใช้ประโยชน์กันฝนกันแดดได้เป็นอย่างดีครับ ก็ลอง นำ มาทำนะครับก็เป็นไอเดียหนึ่งที่ใช้ประโยชน์จาก ไม้พาเลทนะครับ ถ้าไม่โดนฝนก็สามารถอยู่ได้ระยะยาวพอสมควรครับ ก็ถือว่าเป็น ประโยชน์สำหรับ คนที่ มี สิ่งของที่จะใช้นะครับนำมาทำแค่สามารถนอนนั่งได้ ได้รับบรรยากาศธรรมชาติ อีกทางหนึ่งนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับสวัสดีครับ